สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาไปเกี่ยวข้าวกันนะครับ ไร่บนดอยนะครับ มาดูบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศตอนเช้าระหว่างทางนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ข้าวก็เหลือเต็มที่แล้วนะครับ หนาวจัดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไร่แล้วนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ธรรมชาติก็สวยงามครับ สวยงามมาก ไม่ได้กลับไปสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ก็มานานแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็โชคร้ายนะครับ มาถึงไร่ก็ไฟไหม้กระต๊อบหมดเลยนะครับ ดูครับ ต้องสร้างที่พักใหม่ชั่วคราวแล้วนะครับ กันแดดกันฝนหน่อยนะครับ ยังมีฝนตกอยู่นะครับ
ลูกคนป่า
สรุปวันนี้มาถึงไร่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวนะครับ ก็ทำที่พักกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งวันแล้วนะครับ ได้เวลากินข้าวกันแล้วนะครับ
มากินข้าวกันนะครับ
ก็มากินข้าวกันก่อนนะครับ เติมแรงเติมพลังกันก่อนนะครับ กินข้าวแบบ
กินข้าวแบบธรรมชาติเลย
คนป่านะครับ ได้ทุกสไตล์นะครับ
อันนี้พริกเป็นเม็ดเลยครับ น้อง จัดไปเลยครับ
พริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยงครับ อันนี้ก็เป็นจิ้งหรีดครับ จิ้งหรีด หาส่องเอาตอนกลางคืนครับ มีเยอะมากเลย อร่อยครับ เอาไปทอด ลูกคนป่ากินข้าวอร่อยเลยนะ
ลูกคนป่ากินข้าวอร่อย
ดูกินสิ
เนื้อหมูแล้วก็ไก่ทอด ลูกคนป่ากินพริกแล้ว อร่อยไหมลูกคนป่า
อร่อย กินเพื่ออยู่กัน กินเพื่อกันอยู่รอด ก็กินเนาะ
ตรงนี้เราก็สร้างที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอกันแดดกันฝนได้นะครับ นิดหน่อยนะครับ ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทำงานก็กินแตงกวากันก่อนนะครับ ก็ได้เวลาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ หลังจากที่เราเหนื่อยมาครึ่งวันแล้วนะครับ ก็เกี่ยวข้าวกันต่อครับ ปีนี้ข้าวไม่ค่อยสวยนะครับ มีโรคเยอะนะครับ โรคใบข้าวแล้วก็ยังมี ก็มีแมงมากินด้วยนะครับ แมงหนูอะไรก็มากินด้วยนะครับ ก็เลยข้าวไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ก็ยังพอได้อยู่นะครับ ยังมีอยู่นะครับ น้องข้าวหอมก็ช่วยพ่อเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ สู้เต็มที่ครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ เราก็หาอะไรกลับไปบ้านด้วยนะครับ หาพริกหาแตงกวาอะไรต่างๆนะครับ เอากลับไปบ้านด้วยนะครับ นี่ครับพริกครับ ก็สวยมากนะครับพริกครับปลูกในไร่นะครับ ในไร่ไม่ได้ปลูกข้าวอย่างเดียวนะครับ มีพริกมีอะไรผักที่ปลูกได้ก็จะปลูกหมดเลยนะครับ อยู่บนดอยบรรยาก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ที่เราปลูกเองได้ก็จะปลูกกินเองหมดเลยนะครับ โอเคครับ เรากลับกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ 5 โมงแล้วนะครับ ตอนเย็นนะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ยังสวยอยู่นะครับ บรรยากาศตอนเย็นยัง อากาศยังดีครับ เย็นอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่เห็นในระหว่างทางนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็เม้นมาบอกกันด้วยนะครับ เขาว่ากินลูกได้ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่เคยกินนะครับ ดอกหอมมากนะครับ
มันคือต้นอะไรนะครับ นี่
เราก็กลับกันถึงลำธารน้ำแล้วนะครับ เราก็จะอาบน้ำกันตรงนี้นะครับ คนป่าก็จะอาบน้ำในป่านะครับ ที่บ้านวันนี้น้ำไม่มานะครับ ก็เลยต้องอาบตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับ เย็นสบายเลยครับ นี่ครับ น้ำก็เย็นครับกินได้นะครับ
ตามผมเลย
น้ำนี้นะครับ
โอเคเลย ธรรมชาติเลยนะครับ น้ำมันจะเย็นมากเลยนะครับ เอาลูกดีอ่ะ จำได้เลย นี่เพราะอะไรครับ
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ฟ้าเย็นจริงๆ อาบน้ำแบบคนป่าที่จริงมันต้องเอาก๊อกน้ำมาด้วยครับ คนป่าต้องอาบน้ำอย่างนี้ครับ
ลูกคนป่า
อาบน้ำแบบคนป่าครับ พอ พอ พอ